สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูหมูกรอบจากหมูสามชั้นที่เหลือจากการไหว้เจ้าของเรานะคะเพิ่งผ่านเทศกาลตรุษจีนมาเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะคะ แน่นอนว่าหลายๆบ้านหรือว่าอาจจะแทบทุกบ้านเลยนะจะต้องไหว้ด้วยหมูสามชั้นต้มด้วยไก่ต้ม ปลาเอยอะไรเอยนะคะ แล้วก็สิ่งที่มันตามมาก็คือเราจะมีไก่มีหมู พวกแบบไก่ต้มหมูต้มที่แบบเรายังกินไม่หมดอะรับประทานยังไงมันก็แบบอาจจะยังไม่หมดนะคะ วันนี้เราก็เลยจะชวนเอาหมูสามชั้นที่เหลือจากการต้มไหว้เจ้านะคะ มาทำเป็นหมูกรอบกัน เป็นวิธีที่ง่ายมากนะคะ เพราะว่าเราจะได้ข้ามขั้นตอนของการต้มหมูไปเลยนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีทำของเราทำยังไง แล้วก็วัตถุดิบมีอะไรบ้างนะคะสำหรับวัตถุดิบก็จะมีหมูสามชั้นต้มที่เราต้มเอาไว้นะคะ อันนี้เราแรปเก็บเอาไว้ในตู้เย็นนะ อันนี้ใช้ทั้งหมด 400 กรัมนะคะ ชิ้นนี้ 400 กรัม มี อันนี้เป็นเกลือค่ะประมาณ 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูประมาณ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ หรือว่ากะเอาก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามาแช่หนังหมู ก็วัตถุดิบมีแค่นี้เอง เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยเริ่มแรกนะคะ เราจะเอาหมู3ชั้นที่เราต้มไว้เก็บไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราจะเอามาจิ้มหนังของเขากันโดยวิธีจิ้มเราจะใช้เป็นส้อมนะคะ ที่เลือกที่มันแข็งแรงนิดนึงนะ เพราะว่าเวลาจิ้มจิ้มไปเนี่ยหนังหมูมันเหนียว เดี๋ยวมันจะส้อมของเราจะพังได้นะคะ แล้วก็ ถ้าใครไม่สะดวกใช้ส้อมจะใช้เป็นมีดปลายแหลมเล็กๆ จิ้มให้พรุนก็ได้เหมือนกันนะ แต่ว่านี้เราใช้เป็นส้อมนะคะ วิธีการก็คือจิ้มไปเลยค่ะ จิ้มยิ่งพรุนยิ่งดีนะเพื่อนๆ มันจะได้แบบมีความฟูมากๆนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จิ้มจนเขาพรุนไปหมดแล้วนะคะเพื่อนๆจิ้มเยอะๆนะ ยิ่งพรุนยิ่งดีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวหนังหมู เอาหมูของเราเนี่ยไปแช่ในน้ำส้มสายชูแล้วก็เกลือนะคะ เราจะเอาเกลือนะคะ ใส่ลงไป ในน้ำส้มสายชูนะคะ ใส่ลงไปทั้งหมดแบบนี้เลยนะ แล้วก็ คนให้เขาเข้ากันนะคะ ให้เกลือละลายกับน้ำส้มสายชูเลย จริงๆถ้าใครไม่ชอบเค็มนะ ให้ลดเกลือลงเหลือครึ่งช้อนชาก็ได้นะคะ รสมันก็จะอ่อนลง แต่ว่าหมูกรอบเราชอบให้เขามีรสชาติที่จัดนิดนึง เราก็เลยใส่เกลือลงไปประมาณ1ช้อนชานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอา หมูของเราเนี่ยมาจุ่มลงไปในน้ำส้มที่เราผสมเกลือเอาไว้นะคะ โดยเราจะจุ่มเฉพาะด้านหนังนะคะ จุ่มลงไปเลยแบบนี้นะ แล้วก็แช่ทิ้งเอาไว้นะคะ ประมาณ 15 นาทีนะ โอเค เดี๋ยวทิ้งเอาไว้ให้ครบ 15 นาทีนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็แช่จนครบประมาณ 15 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหมู ของเราเนี่ยนะคะ ไปตากแดด ด้วยการตากแดดเนี่ยเราจะเอาเขา ใส่ ภาชนะเอาไว้นะคะ ใครมีตัวที่เอาไว้สำหรับแบบตากหมูตากอะไรโดยเฉพาะเนี่ยก็ใช้ได้เลย แต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ยก็ใส่จานก็ได้นะ แล้วก็ตั้งให้ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาด้านหนังเนี่ยนะขึ้น ให้เขาโดนแดดจัดๆนะคะ ประมาณครึ่งวันนะ หรือจนกว่าหนังหมูของเราเนี่ยจะแห้งดีนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราเอาไปตากแดดกัน ตอนนี้นะคะเราก็ตากแดดจนหนังหมูของเราเนี่ยเขาแห้งแล้วนะคะ ถ้าหากว่าบ้านใครแดดไม่แรง หรือว่าทำในช่วงที่แบบไม่ค่อยมีแดดนะ เพื่อนๆสามารถเอาไปเข้าเตาอบก็ได้นะ เราจะใช้เป็นไฟอยู่ที่ประมาณ 80-90 องศานะ แล้วก็อบไปเรื่อยๆเลยจนกว่าหนังของเขาเนี่ยจะแห้ง แล้วก็เราใช้แต่ไฟบนอย่างเดียวนะ แล้วก็เปิดพัดลมด้วย หรือว่าถ้าใครใช้หม้อทอดก็ได้ 80 องศานะคะ คือเข้าหม้อทอดไปเรื่อยๆเลยนะ จนกว่าหนังของเขาจะแห้งนะ คือมันมีหลากหลายวิธีมากๆ แต่ว่าวิธีที่เบสิกที่สุดก็คือการเอาไปตากแดดนะคะ แล้วก็อาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึง บางทีแดดมันก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้แรงถึงขนาดที่ว่า ตากครึ่งวันแล้วจะแห้งเลยอะไรเงี้ยนะ เวลาทำถ้าเราไม่มีเครื่องอบ หรือว่าอุปกรณ์ที่ช่วยให้มันแห้งไวเนี่ย เราก็ต้องใจเย็นๆนะคะ อันนี้เราก็ตากจนแห้งแล้วล่ะ โชคดีที่ว่าบ้านเราเนี่ยเขาแดดค่อนข้างแรงนะคะ ก็เลยแห้งไวนะ อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปทอดกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะตั้งกระทะเตรียมทอดหมูกรอบของเรากันนะ วิธีการก็คือเราจะตั้งกระทะโดยใช้เป็นไฟปานกลางนะคะ แต่ว่าค่อนมาทางไฟอ่อนด้วยนะ แล้วก็ ใส่น้ำมันสำหรับทอดลงไปเนี่ยใส่ให้เยอะนิดนึงนะคะ เวลาทอดเนี่ยมันจะได้ทอดง่ายๆนะ หลังจากใส่น้ำมันลงไปแล้วนะคะ เราก็จะรอจนกว่าน้ำมันของเราเนี่ยจะร้อนจัด แต่ว่าก็อย่าลืมนะว่าเราจะต้องใช้เป็นไฟปานกลางค่อนมาทางไฟอ่อนนะ พอน้ำมันเริ่มที่จะร้อนจัดๆแล้วเนี่ย จากนั้นนะเราก็จะเอาหมูของเราลงไปทอด โดยเราจะเริ่มทอดจากฝั่งของหนังหมูก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใช้ที่คีบเนี่ยแหละคีบไว้ แล้วก็เอาส่วนหนังเนี่ย จุ่มลงไปใน น้ำมันร้อนๆนั่นน่ะนะคะ ต้องระวังด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยว น้ำมันอ่ะบางทีเขาอาจจะกระเด็นได้นะคะ อันนี้ต้องระวังมากๆเลย พอเราทอดด้านหนังของเขาจนเขากรอบพองขึ้นมาแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่หมูของเราทั้งชิ้นลงไปเลย แล้วก็ปล่อยให้เขาอยู่ในน้ำมันนะคะ จนกว่าทุกๆส่วนของเขาเนี่ยจะสุกกรอบสีสวยนะคะ อันนี้ก็คือทอดไปเรื่อยๆเลย อย่าลืมนะว่าไฟเนี่ยจะต้องเป็นไฟกลางค่อนไปทางไฟอ่อนนะ ถ้าหากว่ามันร้อนเกินไปเราก็ต้องหรี่ลงนะคะ อย่าให้มันร้อนจัดเกินไปนะ อันนี้ก็ทอดจนกว่าจะได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยเอาไปตักเสิร์ฟกันค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะเอาเขามาหั่นให้เพื่อนๆดูกันนะ หั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ อันนี้ก็ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ หั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถเอามาจัดเสิร์ฟได้เลยนะ ก็จะได้หน้าตาของหมูกรอบประมาณนี้นะคะ เป็นการระบายของจากการไหว้ตรุษจีนที่ผ่านมานะคะ เผื่อว่าบ้านไหนมีหมูสามชั้นที่ต้มไหว้เทพเจ้าไปแล้วเนี่ย เราก็สามารถเอามาทำเป็นเมนูหมูกรอบได้นะคะ ก็อันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะ แล้วก็ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวของเราลงคลิปนะ ซึ่งเราลงคลิปทุกวันตอน1 ทุ่มตรงนะคะ ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ